ครับ ตัวลัคนาราศีมิถุนนะครับในมุมเนี้ยผมให้ เป็นเบอร์สองนะครับถามว่าทำไมถึงถึงต้องให้เบอร์สองหรือว่ามันดีอะไรยังไงต้องบอกว่าคือตอนนี้ราศีมิถุนเนี่ยนะครับมันมีดาวเขาเรียกว่าพวกกลุ่มดาว โชคลาภต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ดวงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะกระทำการอะไรก็ตามหรือในการทำงานอะไรก็ตามช่วงนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีผู้ใหญ่เมตตามีคนรอบข้างใกล้ชิดคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของของราศีมิถุน ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงนี้เรียกว่ามักได้ลาภลอยมาอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นแบบว่าขนมของกินของใช้หรือแม้แต่กระทั่งถูกหวยนะครับถูกสลากรางวัลอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีของราศีมิถุนส่วนเรื่องของความรักนะครับ เรื่องของความรักช่วงนี้เนี่ยมักเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า ความ หลงความใคร่ที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะแบบเขาเรียกว่าแฟนหรือตัวคนที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยก็อาจจะมีความ มานัวเนียมาผูกพันติดพันกับเรานะครับเพราะเป็นไปตามลักษณะของดาวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ของราศีมิถุนค่อนข้างดีแต่ถามว่าข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือเรื่องของสุขภาพครับมักมีโรคประจำตัวนะครับหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นอย่างแบบเฉียบพลันทันทีอยู่ดีอาจจะไม่เคยปวดท้องก็ปวดท้องแล้วก็ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลหรือไม่สบาย ตรงนี้ต้องระวังให้ดีครับถ้าในเรื่องสุขภาพมีเรื่องอะไรต้องระวังคือในเรื่องของโชคลาภเนี่ยแหละเพราะบางทีผม ต้องบอกว่าบางทีเราได้โชคมาเราไม่ได้ทำบุญนะครับหรือเราได้เงินมาไม่ทำบุญจนอาจจะเกิดเขาเรียกว่าทุกขลาภได้ตรงนี้ต้องระวังให้ดี ถ้าทำบุญแล้วจะเสริมดวงในราศีมิถุนเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนที่อายุน้อยนะครับเช่น เด็กข้างทุ่งข้างทางหรือแม้แต่กระทั่งเด็กแถวบ้านซื้อขนมนมเนยให้นะครับแจกเด็กเลี้ยงไอติมตามโรงเรียนตามอะไรอย่างเงี้ยจะดีเสริมดวงได้ครับ
กิ๊กได้ไหมครับ
ได้ไหมได้แต่เอาหัวแตกนะครับ